สองอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยใครกดอะไรใครซื้ออะไรมาบ้าง
คือให้มันเห็นเต้าข้างล่างนิดนึงอะว้าย
ฮิวอันนี้น่ารักจะตายอุสีเข้ากันลูก
ต้นไม้นะ
ต้นไม้บ้านแม่มึงสีสีเนี่ย
แม่คนเดียวกันค่ะพี่สาว
สวัสดีคุณแพตตี้ค่ะอ้าวไม่ใช่
เขาเป็นอะไรกับดอกไม้
พลอยพลอยจะโทรคุยกับพี่ไหม กูไม่ได้เป็นคนดีไซน์นะกูแค่เป็นคนกดมา
แค่บอกว่าดอกไม้มันเปรบะ
ฉันจะไปมาลดีฟมีอะไรปะ
อ๋อโอเค อย่าใส่อารมณ์คุณแม่ เขาดูอะไรเขาชอบเขาชอบดูไงพอเรา unbox มันจะมีความแบบ
ขอทำไมขอทำไม
เป็นเหมือนนี่ไง เอ เอส เอ็ม อาร์ บางทีเขาจะไม่พูดเขาจะแบบ
เออ
อะไรอย่างงี้นึกออกปะ
ขอขอทำไมเอออะ
เออ
วันนี้คือเราจะมาดูผลประกอบการกันค่ะว่าสองอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยใครกดอะไรใครซื้ออะไรมาบ้างซึ่งแยกฝั่งแล้วฝั่งนี้เป็นของฉันทำไมมันดูเยอะกว่าของเธออะ
อืม ฉันรู้สึกว่าของที่บ้านเยอะแล้วอะก็เลยแบบอยากจะเผาพยายามเผาๆลงแต่ก็ไม่ได้เผาขนาดนั้นเราเอาจริงนะ
เธอ เธอเป็นคนเก่ง
พยายาม
ไม่แต่ของฉันคือของจำเป็นทั้งนั้น
เดี๋ยวนะเท่าที่ดูนะพี่คริส
ไม่เดี๋ยวค่อยๆเปิดมันเป็น item จำเป็น
เผื่อไว้ฟิลเผื่อไว้
พลอยถ้าเราไม่ feel เผื่อไว้ฟังนะถ้าเราไม่ feel เผื่อไว้ economy ของประเทศมันจะเป็นยังไง
พี่คริสเราเป็นคนที่หมุนเวียนประเทศเหรอ
เราก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำให้ จี ดี พี ของประเทศไม่ตกต่ำลงไปกว่านี้
หมุนไปกว่าเดิม
อันนี้คือเข้าความรู้เนาะเราอะใช้จ่ายให้มันหมุนเวียนได้ใครแบบว่าอยากจะ
เออ
smart shopping ก็ซื้อของมือสองนั่นนี่นู่นมันมีแอปต่างๆมากมายจะของมือสองของมือหนึ่งอะเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันซื้อออนไลน์ได้หมด
ถูกซื้อออนไลน์เพียงแค่นิ้วกดตึ้งเสร็จแล้ว
ก็เขาก็กรอกบัตร credit card เข้าไปว้ายแล้วพูดถึงบัตร credit card
กินอะไรมาข้อที่หนึ่งกินอะไรมา
ฟังบิลลี่ไอลิชมาในรถดีดเกิน
บิลลี่ซึมค่ะต้องฟังแล้วซึมดิ
ไม่ซึมค่ะออกซิโทซินค่ะอย่างนี้เลยปั๊บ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 อย่างนี้เลย
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะอ่ะต่อต่อ มา กูก็เหนื่อยค่ะกูเนี่ยยังนั่งอึ้งอยู่
นี่
<laughs> ดูตาดิ
ไม่แต่พี่คริสจะบอกนะไอของที่พี่คริสซื้ออะเวลาพี่คริสซื้อไม่ว่าจะเป็นของเหล่านี้หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
เออ เออ
พี่คริสซื้อพี่คริสใช้ point นะหรือพี่คริสใช้คูปองพี่คริส
เป็นคนที่เก่งมากกับเรื่องการใช้ point เก่งมากเก่งมาก
มาอะซูเปอร์ หนูรู้ หนูรู้พี่คริสบางคนอะเขาเก็บ point จาก credit card อะเพื่อไปแลกไมล์ไปอะไรใดๆใช่ปะ
เออ
ของพี่คริสพี่คริสไม่เคยจองทันอยู่แล้วเพราะเวลาจองตั๋วไมล์อะมันต้องจองนานมากใช่ปะ
แล้วมันจะโดนดองไว้อยู่ตรงนั้นบางทีเราก็ไม่รู้เราจะได้เมื่อไหร่
ไม่แล้วบาง flight มันมีเอ่อตั๋วไมล์
อืม ไม่เลยมีแค่หนึ่งที่ฟิล
สองที่ค่ะกูไปกับเพื่อนสี่คนค่ะอย่างเงี้ยคือต้องไปด้วยกันน่ะเข้าใจปะมันก็คือไม่เคยจองได้ฉันก็เลยเลิกใช้ใหม่คราวนี้เลยมาสนใจเรื่องของการเก็บคะแนนของคูปองหรือ
ฟิล เออ ส่วนลดต่างๆเออ
ส่วนลดต่างๆในบัตร credit card ต่างๆซึ่งวันนี้จริงๆอ่ะของที่ซื้อมาหลายอย่างอ่ะลดราคาเยอะมากไม่ใช่ว่าห้างลดหรือว่าออนไลน์ลดอย่างเดียวนะคือพวกแอปพลิเคชันนะพวกเราเก่งอยู่แล้วเราเก็บคูปองอะไรกันถูก
ถูก
แต่อันเนี้ย บัตร credit card อะเธอไม่เคยดูกันมันมีลดเธอเคยดูหรือเปล่า
เอาเอาอย่างงี้เอาอย่างงี้เรื่องลดราคาอะไรอย่างเงี้ยพี่คริสเป็นคนที่เก่งมากและเป็นคนที่ sense ดีมากและเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างประหยัดได้ถึงขีดสุด
เธอเคยปะล่ะไปซื้อของไปซื้อของในเซ็นทรัลชิดลมอะพี่คริสเคยนะอาตาวก็อยู่กับพี่คริสบอกได้ของ สามพัน บาทอะพี่คริสจ่าย หนึ่งพัน นะ แข่งกันดิ
แต่คุณแต่คุณรู้หรือไม่เมื่อกี้สิ่งที่พี่คริสพูดมาทั้งหมดอะ สายตาชีมันบ่งบอกเลยว่าชีตัวจริง
ไม่มันเหมือนเล่นเกมมันสนุกมาก
โอเคป่ะเปิดเลยดีกว่ามา
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเปิดอันนี้ก่อนได้ไหม
ได้อันนี้ของฉันเอง
นี่คัตเตอร์บ้านพลอยแบบสีแบบเบลมากทุกอย่างจะแบบ colorful ไม่ได้นะคะวิน่ารักมากเลยอ่ะ
เอาจริงนะพี่คริสเป็นคนเปิดแพ็กเกจได้น่ารักมากสวยงามมาก
ไม่ใครจะเหมือนอีพลอยเปิดมือเดียว
เออใช่เปิดมือเดียวเออรู้จริง
เอายัง เอายัง เอายังเอายัง ว้าย พลอย
tie-in นิดหน่อยค่ะ
พออันนี้ให้อันนี้ให้น้องพนักงานเป็นคนแพ็คให้ใช่ไหม
ใช่อยู่แล้วน้องขิมมีอยู่ คนเดียว
Short but very cute คือพี่คริสมีแล้วค่ะสีนี้พี่คริสมีแล้วค่ะ
อ่ามีอีกทำไมอ่ะมันต้องมีหลายๆอันสิทำไมอ่ะ
มันมันต้องมีหลายสีอื่นมันมีสีอะไรบ้าง
มันเผื่อเป็นยังไงพี่คริสเผื่อเราเป็นแบบออกกำลังกายเราใส่อันนึงแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปเที่ยวเราก็ใส่อีกอันนึงอย่างงี้ไง
อืม อุ้ยอันนี้น่ารักอันนี้กดอันนี้กดได้ในไหนอะลาซาด้าเขาไม่มี
เอางี้มี TikTok กันหน้าร้าน
ชีตอันนี้คือกดได้ใน TikTok นะคะ Short but very cute เฮ้ยพี่คริสมีแล้วเฮ้ยพี่คริสมีแล้ว
ไปเลย
มีเสื้อผ้าด้วยเหรอ
yes อันนี้แบบมาใหม่คุณแม่
อุ้ยอุ้ย
เสื้อกล้ามดีมากบอกเลย
ฟังนะไม่ต้องรอ summer ซื้อได้เลยเพราะประเทศไทยมีแต่ summer and more summer โอเค
พี่คริสนี่มันจะมีสร้อยเห็นไหมล่ะ
สร้อย คือพี่พลอยเซ็ตชุดมาให้แล้วปังปึง
เสื้อตัวนี้เก็บหุ่นบอกเลย
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องออกกำลังกายเพียง
ออกหน่อยออกหน่อย
เพียงซื้อเสื้อ Short but very cute เก็บหุ่น
เออเก็บหุ่นเก็บเหนียงตรงนี้พูดสี่รอบแล้วไม่โปรโมทตรงช่วงนี้เลย
เก็บเหนียงตรงนี้
ใช่ประมาณนี้
อันนี้ Short but very cute ซื้อได้ที่เอ่อ TikTok Shop
TikTok กับหน้าร้าน
กับหน้าร้านน่ารักมากขอบ่คุณค่ะอันนี้พี่กุศวางไว้ฝั่งนี้เลยนะ
ใช เอาไปเลยค่ะอันนี้เอางี้นะพี่คริสถ้าเกิดพี่คริสเป็นคนแบบว่าชอบช้อปปิ้งใน TikTok หรืออะไรหรือใครตรงเนี้ยที่ดูอยู่แล้วชอบ TikTok มากโปรโมชั่นใน TikTok อ่ะใน UnionPay อ่ะเขาให้ลดเยอะมากมี discount หลายๆอย่างมาก
เห็นเห็นแวบๆเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อของอะไรใดๆคือจะบอกว่าใน TikTok Shop อะ
เขาจะมีโปรโมชั่นเยอะมากพี่คริสแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆนะส่วนลดก็คือเต็ม max ไปหมดเลยในนั้นไม่ต้องแลกคะแนนของ
แรงเกินเดี๋ยวเดี๋ยวกดเลยโพยนะทุกคน
ใช่ เออโพย
สำหรับใครที่มีบัตร Union Pay สามารถซื้อของใน TikTok Shop ใช้คูปองของ TikTok Shop ได้ตามปกติเลย
อืม
สามร้อย บาทใช้ Union Pay ลดไปอีก ห้าสิบ บาทซึ่งในแอปเนี่ยมันก็จะลดราคาใช่ไหมเช่นสมมุติว่าเธอซื้อของ
อืม
ห้าร้อย บาท
เออ
นะซื้อของ ห้าร้อย บาทใน TikTok Shop เป็นคูปองนั่นนี่นู่นเหลือ
เยอะมากๆอืม
เออเหลือสี่ร้อยเหลือสี่ร้อยถ้วน
อืม
ใช้บัตร Union Pay เฮ้ยมันเกินสามร้อยนี่หว่าใช้บัตร Union Pay ลดได้อีกห้าสิบบาทเวลาเธอกดซื้ออ่ะเธอใช้บัตร Union Pay มันจะชาร์จเธอในแอป TikTok อ่ะสี่ร้อย
อ่ะ
แต่พอกดเสร็จปุ๊บเธอเข้าไปดูใน statement ของ
ไปดูอีกของ Union Pay เออ
Union Pay มันจะชาร์จเธอแค่สามร้อยห้าสิบแปลว่าลดไปห้าสิบบาท
ถูก ชีจะลดไปอีก เอางี้คือง่ายๆเลยคือชี on top อะ feel นั้น
On top ใช่แต่ว่ามันจะไม่โชว์ใน
feel นั้น
TikTok Shop นะ ไม่ต้องตกใจเข้าไปดูใน statement
เออ ไม่ไม่โชว์ในแอปพลิเคชันเออ
ใช่ สีชมพูกับเขียว
สีชมพูอ่ะสีชมพูเขียว
ชมพูกับเขียวอันนี้สามอันจาก TikTok ค่ะ ปึ้ง
เอ๊ะใครแกะเองกันแน่
มันน่ารักอะมันน่ารักอะเร็วๆเร็วๆแก
ว้าย summer มากแม่ on the beach มาก you feel mermaid เหรอ
สามสิบสี่สิบห้าสิบเป็นไรไปโถ
เฮ้ย mermaid มากเขาแต่ว่าไปสวยนะอิสหอยอิสอะไรเอ้ย
ไม่ก็ ก็ ก็คืออันเนี้ยใส่กรุงเทพไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมเรา
ใส่ได้แม่
ไปไหน
ถ้าใจมันอยากเป็น mermaid มันได้อยู่แล้ว
กูไม่ได้อยากเป็น mermaid กูอยากไปทะเล
นี่ พูดเองนะ
อ่ะอันนี้ก็คือเป็นสร้อยกดมาจาก TikTok Shop แกะดีๆได้ไหม
เออน่ารักน่ารัก อันนี้อัน
ระวังของข้างในเผา
วัยรุ่นมากแม่หรือ
ไม่แล้วเขียนว่า what a good day อันเนี้ยฉันอ่านหนังสือมาอีกแล้วความเนิร์ดเขาบอกว่า
ก็ยังดีที่อ่านหนังสือ
ไม่เหมือนมึงอะมึงไม่อ่าน
ใช่ ก็ใช่ไงถึงบอกว่าไม่ได้อ่าน
กูกูอ่านเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า you อ่ะอยากจะตื่นมาแล้วแบบว่า have a good day from the starting of the day อ่ะ you ตื่นมาตั้งแต่ลืมตามาบนเตียงอ่ะ you ต้องตื่นมาแล้วบอกตัวเองเว้ยว่าแบบวันนี้จะเป็นวันที่ดี วันนี้ว่าเป็นวันดีจัง
มันคือ manifest แม่
นั่นแหละ
อ้าวจริง
แต่นะแต่ว่าเนี่ยเห็นปะล่ะเราใส่ทุกอย่างเพื่อเพิ่มพลังของเราอ่ะน่ารัก what a good day
อย่าเพิ่งใส่เพราะว่าเดี๋ยวเราเลอะ makeup ตรงนี้เออน่ารักน่ารักอ่ะสิ่งนี้ฉันว่าฉันต้องปลื้มพี่คริสแน่เลยอันเนี้ยน่ารักจริง
อันนี้น่ารักมาก
เพราะว่าฉันมีแก้วของเขาแล้ว
ฉันก็มีน้ำเต้าปูปลาของเขา เป็นกระติกน้ำเป็นกระติกสีชมพู
อ๋อโอเคโอเค
เออ
อ๋อ
อันนี้น่ารักมาก อันนี้น่ารักมาก
วุ้ย
ขอโทษนะ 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 มีช้อนค่ะ มีช้อนข้างใน
อ๋อเหรอหมุนเหรอ
คือมันไม่ใช่กระติกน้ำอย่างเดียวนะ มันเป็นแบบ มัน มันเป็นช้อนนะเธอ ไว้ทำอะไร
แล้วเป็นเย็นๆอย่างเงี้ยเหรอเก็บ
เป็นเก็บความเย็นใส่โยเกิร์ตใส่อะไร
อุณหภูมิ
ช่วงนี้แบบบ้าออกกำลังกาย แล้วก็แบบว่าทำเป็นแบบทำอาหารเองกินอาหาร healthy
ซ้อม
สวย นี่
รักสุขภาพไงแต่ลืมไปว่าอ๋อเราชอบเป็น feel จีน feel อะไรไม่ได้เป็น feel แบบฝอ
เอาอีกแล้ว
อ้าวของมึง
ใครเอาอีกแล้ว
ฮัลโหล
อ่ะอ่ะของพี่พลอยบ้างของพี่พลอยบ้าง
มาเลยเริ่มเลยอ่ะอันนี้ TikTok อันนี้อัน TikTok อันนี้ใช่อ่ะ TikTok TikTok เดี๋ยวรอดูสิ
เอากล้องไหน อันไหนอ่ะอันเอา TikTok ก่อนนะ TikTok ก่อนนะ summer เหมือนกันนะ
มึง winter แล้วเอาดิ
summer
เห็นไหมล่ะใส่ชุดว่ายน้ำข้างในไงแม่ feel
ชุดว่ายน้ำอะยังไม่ค่อย see-through ขอขอขอข้ามมาของพี่คุณเลยได้ปะถ้าอยากจะ see-through ต้องอย่างนี้ค่ะ ใส่กันโป๊เฉยๆ
โอ้โห
นี่
ติดสปอร์ตซะด้วย
ติดสปอร์ตซะด้วยเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะเออ
เออ เออเสี่ยวเกิน
อันนี้มัน อันนี้มันไม่กันโป๊แบบแน่จริง อันนี้กันโป๊แบบแน่จริงไม่ให้
แน่จริง
แน่จริง อันนี้อ่ะอุ้ยน่ารักดีเหมือนกันนะ
อ่ะ อ่ะ feel แบบสบายสบาย relax ไงพี่คริสเหมือนแบบอยากจะเสี่ยวแต่ไม่เสี่ยวไงอ่ะ
เดี๋ยวก็ได้ป่ะอยู่ทะเล
เอ
ต่อไปอะขอแกะอันต่อไปได้ไหมชอบมากเลยอะแกะของอะอันนี้จาก Lazada ป่ะ
เออใช่
ไม่แล้ว Lazada พลอยใช้พลอยใช้ UnionPay ด้วยป่ะ
ใช้ค่ะพลอยใช้ค่ะแล้ว
มันเป็นยังไงอะของ Lazada
คือใน Lazada ก็ลดเหมือนกันพี่คริสเพียงเราอะเก็บโค้ดสองร้อยห้าสิบบาทคือถ้าเราซื้อครบอะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเราได้ลดไปเลยสองร้อยห้าสิบบาท
ใน Lazada มันมันมีโค้ดเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ยไปเปิดดูให้เพราะว่าพี่พลอยอ่ะพี่พลอยอธิบายพี่คุณไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่คุณจะใช้ไม่ถูก
เออ อะ แต่พี่คริสก็แต่พี่คริส get ที่หนูพูดใช่ไหม
พี่คุณใช่พี่คุณ get แต่พี่คุณไม่เปิดมาให้ทุกคนได้ยินได้เข้าใจก็คือถ้าเกิดว่าเธอใช้เงินพันห้าเธอเก็บคูปองลดได้สองร้อยห้าสิบถ้าเธอใช้เงินหกร้อยเธอเก็บคูปองลดได้หนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นอ่ะสองร้อยห้าสิบมันคุ้มกว่าเพราะฉะนั้นหาของรวมๆๆๆใน
เอ อ เออเออเออ ร้อยบาท หนึ่งร้อย
Lazada คนคืออาณาจักรเธอเก็บไว้ในตะกร้าก่อนก็ได้พอครบพันห้าเราจะได้ใช้สองร้อยห้าสิบ
แล้วโปรนี้ไม่ใช่อะไรนะพี่คริสเขาไม่ได้มีแค่แบบเออเดือนสองเดือนเขามีทั้งปียังยังแล้วยังไม่หมดอีกนะพี่คริสคือเขาบอกว่านี่ช็อปได้ทุกเดือนนอกจากนี้ยังมีแบบโค้ดส่วนลด
มีอีกเหรอ
double digit double digit คือพวกนี้พี่คริสไอ้พวกเดือนที่มันเป็นแบบสี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ดแปดแปดเอ
โปรโมชั่น สี่จุดสี่
อ
โปรโมชั่น ห้าจุดห้า
yes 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 feel นั้น
เธอพวกเธอเก็บของในตะกร้าแล้วรอ สี่จุดสี่ ฉันรู้พวกเธอเก็บของในตะกร้าแล้วรอห้าจุดห้ากู
โน้ต ตัวดีไอ้ที่พวกเราไอ้นี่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 
กูกูด้วยนี่ตัวดี
สามารถเข้าไปเช็คในแบบ Facebook ของเขาได้ Facebook Union Pay International Thailand เปิดได้ยังแม่เปิดมาถึงเลเวลนี้ แล้ว
When we summer คือซื้อของไปทะเลกันทั้งคู่อะ
ไม่ได้ไปสักที
ไม่ได้ไปด้วยกันนะ
ไม่เรายังไม่ได้ไปสักที
ไม่ได้ไปด้วยกันอ้าวช่วยไม่ได้ วิ
นึกออกไหม
วิขอได้ไหมขอได้ไหมแลกกันได้ไหมวิน่ารักอะ
พี่เคยเอางี้นะ
เออน่ารักอะ
ขอได้ไหมอ่ะ คือขอได้แต่หนูไม่ หนูไม่แลก
หนูก็แลกได้
ไม่แลกได้ไหมมันเสี่ยวเกินอันเนี้ย
หนูยังไม่เห็นเลย
แต่ดูทรงแล้วถ้ามาจากเวอันแรกอันเนี้ย กู
เราเปิดใหญ่แล้วอ่ะ
เธอ
อันนี้เป็นคิวคิวพี่คริสใส่คู่กันกับสิ่งนี้งาน่ารักปะ
ไอพลอยมันหุ่นดีไงตอนนี้มันก็ใส่บิกินี่เล็กน้อยแบบนั่นนี่นู่นบิกินี่แบบเขาเรียกว่าปิดหัวนมอ่ะมันไม่ใช่ปิดนมอ่ะค่ะ
คือให้มันเห็นเต้าข้างล่างนิดนึงว้าว เสียวมากเสียวมากพอดีเราช่วงนี้ดูไคลี่เยอะไคลี่มันชอบหนึ่ง
ไม่แล้วเนี่ยอะไรมึงอย่าบอกว่าไม่เสียนี่
เอาลองดูลองดูลองดู
ไม่ชอบมากเปิดของเนี่ยเปิดของของน้องชอบมากจะได้ด่ามันไปด้วย
ชอบ มาเปิดเปิดดู
นี่อะไรอย่าพลอยซื้อทำไมมา
ชีน่ารักน่ารักชีใส่คู่กับกับเสื้อตัวนี้ได้ไงพี่คริสเป็นแบบ feel แบบอยู่ข้างใน
เอาอีกแล้ว ชอบแบบชอบกันโป๊แบบไม่แน่จริงแต่ถ้าหนูจะไปทะเลอ่ะหนูจะใส่เสื้อหนูจะซื้อเสื้อยืด
นี่ไง เผื่อลงทะเลแบบนี้เลย แบบเสื้อแล้วก็เนี่ย นี่ไง
มีเซ็ตมีอ๋อ
เห็นไหมล่ะ
เสื้อยังพอไหวนะแบบว่าเออลงน้ำแล้วเปียกๆแล้วแบบเห็นบิกินี่สีๆมึงดูกางเกงค่ะโอ้โหกระโปรง
พี่ พี่คริส ให้มันดูเป็นเรียบร้อยแต่ไม่เรียบร้อยไงแม่ feel feel
เข้าใจปิดปิด
ว้าย
มึงไม่ได้มีของแบบนี้อยู่ที่บ้านอยู่แล้วหรอ
มีอยู่เยอะมากแต่ว่าเอาอีกเดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกันความเสี่ยวของพี่คริสตรงนี้สิ่งที่เขาเลือกอ่ะ
ซื้อมาทำไมใช่ไง โอ้ย เขาทำ
อันนี้จาก Lazada คุณแม่
ของฉันฉันรู้ค่ะ
oh, sorry
ของฉันฉันรู้ค่ะ
หนึ่งสองสามเฮ้ย
เออ
หุยขอจังหวะแกะได้ไหม
ในโชว์โชว์แกะมือเดียวดิโชว์แกะมือเดียวดิ
โชว์แกะมือแดงเหรอ
ถ้าทำทำทำถือกล้องมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งเออจะอ่ะอืมอ่ะอ่ะอ่ะอ่านการ์ดเขาด้วยอ่านการ์ดเขาด้วยอ่านการ์ดเขาด้วย
ชึบนี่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  ชึบแล้วก็นี่ยังถือมือเดียวอยู่นะแม่ นี่ตึง เห็นไหมล่ะ
น่ารักมากเฮ้ยดีใจกับของที่ตัวเองกดมา
ฉันถือมือเดียวได้ ซึบช่วยนำเก็บทรงมากบอกให้
ดูดีน่ารักจะตายเห็นปะเห็นปะแล้วเนี่ยกระซ้อยกระซ้อยหอยอ่ะพูดเลยเห็นปะเนี่ยเนี่ย
แล้วมาว่าของกู
ขอโทษนะคะ เอออันนี้พี่สั่งเล็กไปปะวะ
แต่อันนี้นะแต่อันนี้น่ารักคุณแม่อันนี้วินเทจวินเทจหน่อยดูวินเทจอ่า
มันกลิ่น ดูแบบ classy old money
เดี๋ยวก่อนนะแม่เป็นอะไรกับดอกไม้หรือเปล่า เขาเป็นอะไรกับดอกไม้
พลอยพลอยจะโทรคุยกับพี่ไหม กูไม่ได้เป็นคนดีไซน์นะกูแค่เป็นคนกดมา
แค่บอกว่าดอกไม้มันเปรบะ
ฉันจะไปมาลดีฟมีอะไรปะ
อ๋อโอเค อย่าใส่อารมณ์คุณแม่ อยากเห็นอันเซนทันมากว่าเสี่ยวขนาดไหนที่แม่จัดมา
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อุ้ยลายไทย
พลอย
คุณแม่
พลอย
ลายไทย
นี่
traditional
ฟังนะเราเป็นคนไทยเราต้องอุดหนุนของไทย
traditional
อันนี้สวยมากบอกเลย
หลังดีมากคุณแม่
อันนี้สวยมากบอกเลยคือไม่ได้มายนะว่ามันเป็นลายลายไทยหรือลาย
เฮ้ยข้างหลังสวยมาก
ฟังเขาพูดขอบขายของกันได้ไหม
เอาเร็วเอาเร็ว
คนขายอ่ะเขาบอกว่าอันนี้เป็นลายแบบ inspire มาจากลายผ้าไหมไทยนะคะพี่ก็ซื้อเลย
พี่ซื้อเลย
ไม่พี่ก็ซื้อไม่ใช่พี่ก็ซื้อเลย
พี่คริส
ซื้อเลยมีสองมีสองเหตุผลฟังฟังมีสองเหตุผลเหตุผลที่หนึ่งฟัง
พี่คริสเอางี้อ่ะ เขาคัด
ฟังไม่คัดฟังเหตุผลที่หนึ่งคือพอมันเป็นเซ็นทรัลชิดลมอ่ะฉันมีบัตร UnionPay ที่ฉันจะสามารถกดคูปองได้ฉันรู้อยู่แล้วเปิด คิว อาร์ code เปิดอะไรให้เขาติดแล้วมันจะลดราคาพี่คริสก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือข้อแรกข้อที่สองคือ
ผ้าไทยชอบเลย
ผ้าไทยหรือว่าเราจะ represent Thailand เราต้องไป Target แบบ
เผื่อไปคอเชล่าปีหน้า
ไม่ใช่ on on the beach on the beach แต่ Target เป็นแบบชาวต่างชาติ
แบรนด์ชื่ออะไรพี่คริส
พัสซาบีชแวร์เธอแต่เขาทำ
วาย
cutting ดีนะคนเนี้ย
cutting ดีมาก cutting ดีมากพี่คริสแล้วก็ลายลายก็คือ
เขาทำ cut
very Thai
เนี่ย
แต่ที่สแกนแล้ว ไอ้ คิว อาร์ code นี่คือยังไงนะพี่คริสคือ
ยังไง
you plan คูปองคืออะไรอ่ะ
ก็ลด ไม่ใช่มันคือลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ คือพี่คุณรู้อยู่แล้วอันนี้เพราะพี่คุณซื้อของที่เซ็นทรัลชิดลมบ่อยคือห้างสรรพสินค้าทุกทุกทุกห้างอ่ะอยู่ต้องไปถามแคชเชียร์ว่าบัตรไหนร่วมแต่พี่คุณไปเซ็นทรัลชิดลมบ่อยเพราะฉะนั้นพี่คุณรู้อยู่แล้วว่า
เออ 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 เออ
UnionPay อ่ะเขาลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์แล้วสูงสุดคือหกร้อยบาทแปลว่าต่อใบเสร็จต่อครั้งที่
เออ
you ซื้ออ่ะ you ซื้อ
ก็คือ
หกพัน
อ๋อฮะ
you ลดหกร้อยก็คือลด สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่แต่พี่คริสเคยซื้อของ
อ๋อ
หมื่นสองพัน ค่ะ แล้วบอกแคชเชียร์ว่ารบกวนแยกบิล หกพัน หกพัน ได้ไหมคะ
เฮ้ย นี่แหละตัวจริง
เข้าใจใช่ไหม
คือหมายถึงว่าให้แยกของให้มันได้หกพันหกพัน
สมมติสมมติอะสมมติ
ไปเลยเหรอหรือว่าแบบบอกเขาว่า
สม you ซื้อของหมื่นสองเขาลดสูงสุดแค่หกร้อยแปลว่า you จ่ายไปในทีเดียวอะรูดทีเดียวหมื่นสองอะเขาลดแค่หกร้อยแต่ถ้า you จ่ายหกพันสามบาทหกพันสามบาทบิลแรกอ่ะก็หยิบของไปสิอันเนี้ยอันนี้อันนี้ตีดหนึ่งทีลดหกร้อย
ได้ลดไปเลย
อ่ะที่เหลือค่ะอ่ะตีดอีก หกพัน อีกหกร้อยแปลว่าฉันได้ลดพันสอง จริงๆคือทุกๆบัตรทุกๆห้างปั๊มน้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนเขาจะทำโปรโมชั่นเพื่ออยากให้เราไปใช้บริการของเขา
เออ
เพื่ออยากจะให้เราอะไปใช้จ่ายที่เขาเพราะฉะนั้นเขาจะมีลดแลกแจกแถมอะไรเยอะมากเธอต้องหัดเข้าไปดูมันมีคนเยอะมากเพื่อนพี่คริสเยอะมากที่แบบใช้บัตร
อืม
credit card แค่ใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในการไม่ต้องกดกดเงินสดไป
อืม
แต่ประเด็นคือบัตรเหล่านี้เขาก็จะมีโปรโมชั่นแบบนี้ซึ่ง Union Pay อ่ะเขามีเยอะมากมัน underrate นะคนแบบไม่ค่อยรู้อะไรอย่างเงี้ยเออเนี้ยซื้อมาฟังฟังก่อน
เดี๋ยวนะยังไม่หมดนี่นะ พี่คริส เลยเหรอ
พลอยเธอไม่รู้หรอกว่าอันเนี้ยมันดียังไง
เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอะมินิโมโมโน
ไม่รู้ว่ามันแขวนๆอยู่ตรงนั้นนะชื่อมินิโมโน
พี่คริสเอางี้นะ เราควรจะใส่ <laughs> เราต้องเลือกนะ เราจะไลเราจะเน็ตทั้งตัวเลยเหรอ
ไม่ใช่กะว่าพี่คริสจะใส่ดอกไม้อันนี้
อ่า แล้วยังไงต่อ
กับอันน
อ่าอ่า
ี้ใส่ขาสั้นกันโป๊เฉยๆเสื้อไม่ใส่แล้วก็หิ้วอันนี้น่ารักจะตายดูสีเข้ากันรูป
ต้นไม้นะ
ต้นไม้บ้านแม่มึงสีสีเนี้ย
แม่คนเดียวกันค่ะพี่สาว
สวัสดีคุณแพตตี้ค่ะอ้าวไม่ใช่วางบนทรายอย่างเงี้ยเธอเก๋จะตายแล้วพอยกขึ้นมา
อุ้ย ตายเละ
ฟู อย่างเงี้ยฟ้าทรายเป็นน้ำตก
สรุปอันนี้คือของกองพี่คริส พี่คริสยังไม่ได้เปิดกองพลอยเลยไหมหรือไง
ฉันภูมิใจในของของฉัน น่ารักจะตายเนี่ยดูสิ วายน่ารักมาก
ยังไม่ได้ดูเลย
ไม่ ไม่ ถุงอะถุงมันน่ารักมาก
ยังไม่ได้ดูเลย
ตายละ ยี่ห้ออะไรเนี่ย
Water and Others
อุ้ยตายละ
เปิดดูก่อน เปิดดูก่อนเปิดดูก่อน
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูน่ารักพลอย taste ดีแต่พลอยไม่ได้ใช้ Union Pay ใช่ปะพลอยมึงอันนี้อะไรอ่ะซื้อมาให้คุณแพตตี้หรอ
พี่คริส ที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้ที่กูบอกว่า Lazada ที่ซื้อพันห้าได้ลดสองร้อยห้าสิบแบบพี่คริสแล้วซื้อ
ก็เลยกดมามุมพลอยไม่แพ้ลายไทยฉันนะอุ้ยแต่กางเกงในน่ารักกางเกงในน่ารัก
ปลอมมากเลยเอางี้จบแล้ว
ไม่แต่กางเกงในนี้น่ารักจริงอุ้ยเธอเขาทำ
มันต้องใส่คู่กันพี่คริส
อุ้ยอันนี้ interesting นะเขาทำเขาทำ tag สวยมากเลยอะดีมากเลยรู้ป่ะเพราะว่าอีพวก
ชมอะไรไม่ชมชมแท็ก
ไม่ใช่ อ่ะชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำกับยกทรงทำ tag ใหญ่ๆแล้วมันคันปะเธอนี่เขาเขาปริ้นไปเลยค่ะดูดิ
เออก็จริงก็จริง ก็จริงก็จริงก็จริง
เอ็นดูเกิดแล้ว April Fool Day
ใช่
หนึ่งสอง April Fool ว้ายน่ารัก
เห็นไหมล่ะ
เอาอีกแล้ว แขนยาวอีกแล้ว
เขาเป็นแฟชั่น swimwear แฟชั่น swimwear you know
อ๋อแฟชั่น swimwear พลอยหนูซื้อถูกไซส์ปะเนี่ย
ถูกไซส์ค่ะ
อันนี้มันเด็กแปดขวบมึงบ้าปะ จริงๆ
ก็ครูเด็กแปดขวบอยู่นะพี่คริสครูเด็กแปดขวบอยู่นะลืมคิดไปเป้า
อุ้ย โอ้ยอันนี้ April Fool Day น่ารักเนอะอุ้ยอุ้ยอันนี้น่ารักมาก
ถูกน่ารัก
ใส่ไปไหนอะใส่ยังไงอันนี้ใส่ยังไงอะ
เอาขึ้นมานานมากนานมากแล้ว
อันนี้ใส่ยังไงอะ
เขาใส่กับตัวนี้คุณแม่ feel layer แล้วแต่อยู่จะยังไงแล้วแต่เลยอ่าอย่างเงี้ย
หวัดเสียวมากหวัดเสียวมากหวัดเสียวมาก April Fool Day นะคะ
หวัดเสียวน่าจริง แหละ
มีมีร้านเปิดใหม่ที่
ภูเก็ต
ภูเก็ตไม่
ฉันว่าเขาเป็นคนแกะของได้สวยมากแต่ตอนเก็บอ่ะ เขาเยะเขาเยเทเยเทไปหมดเลย
ของเยอะมากแต่ทั้งหมดเนี้ยคือจริงๆ
เออ
มูลค่ามันอาจจะแพงกว่าที่เราแต่เราได้ลดเยอะค่ะ
อืม ใช่ก็เพียงแค่เรามีบัตร Union Pay นะคะคุณก็สามารถได้ลดแบบที่พวกเราได้ลดแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีนะคะบอกเลยว่าต้องไปสมัครแล้วค่ะนะคะเพราะว่าบัตรสายช็อปอย่างพวกเราจะต้องมี
ถูกต้อง
Union Pay อยู่แล้วนะคะ
คือสโลแกนเขาคืออะไรรู้ปะ
อะไรพี่คริส
เปย์ใน way ที่ใช่สำหรับคุณ เปย์ใน way ที่ใช่สำหรับฉัน
และฉันและคุณหลายๆคนตรงนี้
เธอ มันดีมากอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก่อนพี่ก็ใช้บัตรนี้พลอยมีหรือยัง นี่พี่ก็ใช้บัตรนี้ เนี่ย อันเนี้ย Union Pay เขา X กับ เค ที ซีแต่คือจริง
อ๋อ
ๆ แล้ว Union Pay เขา X กับหลายธนาคารใช่
กับหลายที่เออ
เพราะฉะนั้นถ้าอยู่เป็นธนาคารอื่นหรืออะไรใดๆ เธอก็เข้าไปดูว่ามันมีอันไหนที่ X กับ Union Pay บ้าง เพราะว่าคูปองที่พี่กุใช้คือพี่กุใช้คูปองของ
อืม
Union Pay
เออเออแต่ว่าใดๆนะคะถ้าเกิดใครมี
เออ
Union Pay อยู่แล้วอย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันแล้วกันอืม
ใช่คือ Union Pay เนี่ยเขามีทั้งบัตรเครดิต บัตรเดบิตบัตรกดเงินสดให้เลือกหลายอย่าง
อืม
เคที
เออ
ซี อีออน กสิกรกรุงเทพ
โอ้ ย
ไอ ซี บี ซี แล้วก็ธนาคารประเทศจีนอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยอะคือเธอสามารถเลือกได้จริง ๆ แล้วก็ไปสมัครกันเพียงเนี่ยอ่ะเธอดูเธอดูอันนี้ไว้ให้ดีตราเนี่ย Union Pay
แต่เห็นอยู่หลายที่อยู่นะ
คือคูปองที่พี่คริสใช้หรือว่าส่วนลดที่พี่คริสใช้ในแอปต่างๆอ่ะ
อืม
อันเนี้ยใช้จาก Union Pay สำหรับคนที่เอ่อไปดูในบัตรของตัวเองอ่ะ อย่างบัตร เค ที ซี อย่างเดียว บัตรเค
อืมอืม
ที ซี อย่างเดียวนะเขาก็จะมีคูปองของเขาอีก
อืม
บวกกับคูปองของ Union Pay อีก อันเนี้ยสามารถกดได้หลาย ๆ อัน คือมันลดแล้วลดอีกอ่ะ
เอาอย่างเงี้ยมันแค่อายุจำไว้แค่นี้เลยว่าทุกอย่างที่ยูซื้อไปได้ส่วนลดคือลดแบบ on top
ใช่
คือลด on top อะไม่ว่ายูจะเข้าแอปไหนที่เราที่เราบอกไปไม่ว่าจะเป็น TikTok Lazada อย่างเงี้ยคือเขาอาจจะมีส่วนลดคูปองนู่นนี่นั่นใช่ปะอยู่แล้วในแอปพลิเคชันนั้นแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปเช็คใน
อยู่แล้ว อืม ใช้ได้
statement ของคุณหรือเช็คในแบบเหมือนบิลของคุณอะมันจะลด on top อีก
จริงๆจริง
ถูกไหมนี่ที่อ่าถูกเออ
ถูกถูกถูก คืออันอันเนี้ยซีเรียสนิดนึงนะ คือพี่คริสอะพี่คริสมีบัตร
อืม
credit card หลายอันใช่ไหม ใช้ชีวิตปกติเลยไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยพี่คริสรู้แล้วพี่คริสไปเซ็นทรัลใช่ไหมพี่คริสไปท็อปส์อย่างเงี้ยพี่คริสก็จะเปิดดูบัตร
เออ
credit card ของพี่คริสแต่ละอันว่าอันไหนอะที่มีคูปองส่วนลดของท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนเราเล่นเกมอะเราได้ได้ใช้คะแนนหรือว่าได้ใช้
เออ อืม
points ของบัตร credit card ที่เราใช้งานอยู่ถูกไหมแต่พอเมื่อไปถึงท็อปส์ปุ๊บอะเขาก็มี
อ่า
ของ Tops เองก็มีโปรโมชั่น
อืม
โปรโมชั่นนั้นใช้ก่อน แล้วบัตร credit card เราใช้ร่วมกับโปรโมชั่นนั้นเพิ่มเข้าไปอีกอันเนี้ยเหมือนกัน
on top อีกอืม
ขอบคุณ Union Pay มากที่ที่มาให้ Horwang Sisters ได้แบบทดลองใช้ในเดือนนี้นะคะซึ่งพวกเราก็ใช้กันไปแล้วก็กดกันมันมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ใช่
ชอบมากสำหรับโปรโมชั่นนี้
อย่าลืมนะคะ จริง ๆ เขามีเป็นแบบว่า on top อีกก็คือพวกแก๊ง double digit
เออ แก๊ง double digit เนาะคือหกหก
หกหกเจ็ดเจ็ดงี้เนาะ
เจ็ด เจ็ด แปด แปด ซึ่งพวกเราอะรอคอยอยู่แล้ว คุณก็อย่าง TikTok Shop อะคุณก็เก็บคูปองของ เจ็ดเจ็ด ไป เก็บไปให้หมด ใช้ใช้ให้หมด แล้วแค่ตอนจ่ายเงินอะเลือกใช้บัตรที่มันร่วมกันกับ TikTok Shop แล้วไปลด on top จากคูปองทั้งหมดนั้นอีก
ใช่ เยี่ยมคุณจะได้แบบราคาที่ดี
หนึ่งพันอาจจะลดไปเหลือ ห้าร้อย ก็ได้จริงๆ
เอาจริงอ่ะมันก็เหมาะกับคนที่แบบว่ามีไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งชอบช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์อะไรอย่างเงี้ย
มันห้ามใจบ่ได้อ่ะ
มันห้ามใจบ่ได้เพราะว่าของสวยขึ้นเรื่อยๆ <laughs> มันดีขึ้นเรื่อยๆ มันอยากได้อยากมีอะเนาะ
อืม
มันก็เลยคิดว่าโอเค ถ้าเกิดมีอะไรที่ช่วยทำให้เราแบบเอยลดลงมาได้อีกนิดนึงแล้วก็ซื้อของได้เพิ่มขึ้น
อืม ไม่จริงๆพี่คุณว่า
มันก็จะช่วยได้ดี มันก็จะแบบอย่างเช่น Union Pay อย่างเงี้ย มันก็ช่วยได้เยอะอะเอาจริง
อืม จริงๆจริงๆคุณว่าเดี๋ยวนี้คนเขาขอใช้คำว่า smart shopping ละกัน
เออคำนี้ละว่ะเพราะว่า work จริงๆ
เออ คือ คำว่า smart shopping อะคือหมายความว่าเราก็ยังอยากมีความสุขในการช้อปปิ้งซื้อของเนาะแต่เราอาจจะแบบไม่ได้โหแบบอยากจะ
ใช่
spend เงินเยอะมากซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกอะไรเงี้ย
ถูก
บางทีมันห้ามใจไม่ได้เข้าใจ แต่ว่ามันทำยังไงให้มัน smart shopping ที่สุดค่ะ
จริงใช้เงินให้เป็นนะคะ
เออ ใช่ค่ะบาทหนึ่งเราก็เสกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเขาอุตส่าห์คืนมาให้รับค่ะคูปอง
ใช่ค่ะ รับค่ะ
คิว อาร์ code บ้าบอรับให้หมดค่ะ
อ่ะโอเค สิ่งที่เห็นตรงนี้นะคะ ใครชอบชิ้นไหนหรือชอบแบบรูปร่างหน้าตาของชิ้นไหนตรงเนี้ย สามารถไปตามแบรนด์ที่เราบอกไปได้เลยค่ะ เพราะว่าทุกอันเขาแบบตั้งใจทำแล้วก็น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ อย่าลืมไปสมัคร Union Pay ค่ะ บ๊ายบาย ฉันเอาอันนี้
แต่อันนี้น่ารักจังเลยอะชอบ
อุ้ยเนี่ยชุดว่ายน้ำอะไรหลากสีมาแล้วเอาเดี๋ยวกลับแกะ
อัปเดตสีสันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชอบสีนี้ชอบสีนี้ชอบสีนี้
เอาอยากชอบสีชอบสีนี้
ชอบสีนี้
ชอบสีนี้ได้ไหม
เป็นไป สีนี้ดูเป็นไป
ชอบได้ไหมสีอื่นมันแบบมันมันแรงเกิน
มันฉูดฉาดไปเออมัน
ชุดฉัน